ดราม่า TikTok พั้นรักแมว โดนใส่ร้ายปมสอบหมอ ทนายเจบี ออกโรง ดราม่า TikTok พั้นรักแมว โดนใส่ร้ายปมสอบเข้าหมอ ทนายเจบี ออกโรงเอง เตรียม จัดให้ชุดใหญ่ ถึงศาล เกิดกระแสดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ เมื่ออินฟลูเอนเซอร์และ tiktoker ชื่อดังเจ้าของแฮชแท็กพั้นรักแมว พันพันธิตาบุญชวน ตกเป็นเหยื่อของการถูกใส่ร้ายอย่างหนักในประเด็นที่สร้างความเสียหาย โดยมีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จกล่าวหาว่าเธอใช้เส้นสาย ในการสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง และส่งผลกระทบต่อจิตใจของ พั้นรักแมว เป็นอย่างมาก ล่าสุดทนายความชื่อดัง ทนายเจบี หรือ เจ บี ลอเยอร์ ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างเด็ดขาด โดยเปิดเผยผ่านช่องทาง TikTok ว่าขณะนี้ทีมกฎหมายได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวแล้ว และทราบตัวบุคคลที่เชื่อว่าเป็นผู้กระทำผิดในการใส่ร้าย พั้นรักแมว ทนายเจบีได้ลั่นวาจาว่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเต็มที่ โดยไม่มีการยอมความเพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกฎหมาย และเพื่อเป็นบทเรียนและตัวอย่างให้กับสังคมว่าการใส่ร้ายผู้อื่น โดยไม่มีมูลความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และต้องได้รับการลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม หลังจากเกิดเรื่องดังกล่าว พั้นรักแมว ได้ขอความช่วยเหลือจาก ทนายเจบีซึ่งเป็นที่รู้จักในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในประเด็นทางกฎหมายต่างๆ และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของตนเอง ขณะนี้แฟนคลับและผู้ติดตามของ พั้นรักแมว ต่างก็ให้กำลังใจและสนับสนุนการดำเนินการทางกฎหมายในครั้งนี้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งรอติดตามความคืบหน้าของคดีอย่างใกล้ชิด โดยหวังว่าความจริงจะปรากฏและผู้กระทำผิดจะได้รับผลกรรมตามกฎหมาย ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าตีหนึ่งที่คูเมืองตีสองที่สอนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ยิ้มหวาน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตีหนึ่งที่คูเมืองชอบดูและฟังครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า อยากเป็นแมว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขออนุญาตหัวครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า มีอีกครับพันเข้าเรียนอะตอมเข้าคุก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เห็นตอนแรกนึกว่าจดทะเบียนสมรส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกรียนคีย์บอร์ดหนาวแล้วคนเอ็นดูน้องเยอะซะด้วยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พี่ทนายยิ้มหวานจัดเมียพี่จะนอยปะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ยิ้มแช่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทนายเจบียิ้มกว้างมากเลยค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า น้องเรียนเก่งตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า เด็กดีมีวินัยเป็นคนที่มีความสุขจริงจังในเรื่องการเรียนแบบอย่างที่ดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ต้องมาโหนกระแสแล้ววะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทนายเขินแย่เลยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ตัวขาวจั๊วเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ค่าเทอมอีก coming ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนหรือหลอดไฟสว่างมาก คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าใครใส่ร้ายชั่วมากนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าแล้วคือบอกว่าสอบติดแพทย์ได้เพราะผู้ติดตามเยอะเอียงว่ามากเลยนะอันนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากป่วยให้พันรักษา แต่ขออย่างเดียวอย่าเรียนสัตวแพทย์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าชีวิตคนเราเริ่มต้นที่อนุบาลมาเชียงคานต้องเริ่มที่มะพร้าวแก้วค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเปรี้ยวกระหมัดแล้วนะคุณทนาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทนายดูมีความสุขนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่ทนายยิ้มไม่หุบเลยนะครับใบแจ้งความนะครับไม่ใช่ใบสมรส คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าน้องน่ารักว่าที่คุณหมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่ทนายพี่ดูมีความมาขุกเกิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าดีแล้วครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุณทนายพ่อบ้านใจกล้านี้เอง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจัดไปบางคนชีวิตเงียบเหงาเกินไปจัดให้มีเรื่องคิดบ้าง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใครมาใส่ร้ายน้องพันเราเอาให้สุดครับทนาย คอมเมนต์นี้มากล่าวว่าชดใช้เป็นเงินสดและไม่ใช่เป็นกระเช้ากันนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าคอยดูนะข้อความไปแจ้งความมันจะพูดคำว่ามาอยู่กันไม่กี่ประโยคหรอกรู้เท่าไม่ถึงการคึกคะนองคอยดูอ้างแบบนี้อีกแล้วให้สุดอย่าไปยอมให้คนพวกนี้เห็นปากดีกันจังเรียกค่าเสียหายด้วยเยอะๆหน่อยค่าเสียชื่อเสียง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าติดตามน้องอยู่นะคะสวยน่ารักแล้วที่สำคัญน้องเก่งมากๆเลยค่ะสอบติดหมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าและดูทนายยิ้มมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ารูปแกงไหมหน้าลอยๆ retouch ให้น้องหน่อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคดีต่อไปไปเคลียร์ที่บ้านทนาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเกรียนคีย์บอร์ดปกนี้ต้องโดนซะบ้าง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน้องเขาเรียนหนักจนตาบวมขนาดนี้ยังหาสน้องเขาใช้เส้นเฮ่อ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าลุยครับเป็นกำลังใจให้หลานพันรักแมวครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทนายกลับบ้านระวังโดนสวบนะฮะยิ้มขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตีหนึ่งอ้ายเขาอยู่คูเมือง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเรียบร้อยดูไว้นะครับพวกที่ลงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้กระทำความผิดอีกฝ่ายเป็นกลุ่มเยาวชนที่กระทำความผิดเดิมๆซ้ำๆไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอืมเยาวชนแถมเป็นกลุ่มอีกนะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าปกติผมจะปฏิเสธการรับงานทนายมาตลอดแต่พอรู้ว่าเป็นน้องพัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าใครมันช่างใจร้ายใส่ร้ายคนสวยได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนนี้เขาเรียนเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายิ้มตามทนายเลยค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าเพิ่งรู้ว่าทนายคนนี้ว่าความได้ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าน้องสวยและเก่งจริงๆนะเห็นน้องตั้งแต่เล็กๆเห็นมาตลอดผิดหรอที่เป็นคนที่ทั้งสวยและเก่งคนบ้านเดียวกันคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าใครไปทำกับแมวน้อยได้เนาะออคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจัดไปสงสารน้องพัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถ้าตั้งใจจะเป็นตัวอย่างของสังคมจริงๆก็ควรให้อภัยกันนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการสอนเยาวชนที่ดีที่สุดคือต้องให้เขารับโทษตามที่ก่อจริงให้รู้ว่าตนเองต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่เขาเป็นทนายจริงๆจริงๆหรอครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าอยากรู้ว่าน้องทำ dolly eye ไหมหรือธรรมชาติถ้าทำทำคลินิกไหนแนะนำด้วยชอบมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากเห็นเอียตอมออกรายการข้าเอามาทั้งกลุ่มเลยได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทนายเจบียิ้มหวานเวอร์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่านึกว่าจดทะเบียนสมรสค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านึกว่าจะไม่ทำงานทนายซะแล้วเจบี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมื่ออยู่เฉยๆชีวิตอาจจะราบเรียบเกินไปงั้นรับไปหนึ่งหมายจะได้หายเซ็ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสมเขาตั้งใจมากยังไปใส่ร้ายคนอื่นมั่วๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าบ่ายโมงที่หน้าบัลลังก์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าพระราชบัญญัติคอมถ้าอ่อนไปเมื่อไหร่จะประกาศพระราชบัญญัติคอมสักที คอมเมนต์นี้กล่าวว่าน้องถูกใส่ร้ายแต่ในเม้นใส่ใจน้องทุกคนเลยมีแต่คนดูน้องไม่สนใจข่าว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน้องพันน่ารักค่ะน่ารักแถมเรียนเก่งอีกตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กๆสมัยนี้เด็กๆควรเอาน้องพั้นรักแมวเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะนี่ซีเน็ตไอดอลตัวจริงต้องน้องพั้นรักแมวค่ะ